เอาละค่ะสวีดาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับหมีบุย Channel ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาค้นหาที่ลับเช่นเดิมค่ะ ในบ้านใหม่หลังนี้เลยนะคะ นี่เลย หลังนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเข้าไปในบ้านก่อนเลย ก็เคยรีวิวไปแล้วแต่ไม่ได้หาที่ลับนะคะ ก็เราก็จะมาหาที่ลับกันในวันนี้เลยค่ะ ให้กดขึ้นไปชั้นบนนะคะ จากนั้นเราก็เดินเข้ามาและเข้าไปในห้องนี้ค่ะ จากนั้นให้เรามองข้างบนแล้วเราก็กดนะคะ กดจนกว่ามันจะมีอะไรลงมาค่ะ หยิบมันกดไม่ได้เลยอ่ะ นี่ไงนี่ไง นี่นะคะ กดได้แล้ว เย่เย่ ชึบอ่ะนะคะ แล้วเราก็จะปีนขึ้นมา ฉะนั้นเราก็จะเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วเราก็หยิบสามเหลี่ยมเล็กๆมา จากนั้นเราก็ลงมาแล้วเราขอปิดก่อน จากนั้นเราก็จะ ลงไปที่ลิฟต์นะคะ ไปชั้นล่างสุด พี่ลงชั้นล่างไม่ได้อะ นี่นะคะ จากนั้นเราจะเห็นข้างล่างตัวนี้ เราก็หยิบขึ้นมาแล้วเราก็กดวางไป ก็จะเป็นที่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปหาเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่2เลยนะคะ จากนั้นเราก็กดใช้คอมพิวเตอร์เป็นสัญลักษณ์ของ Squid Game ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ให้เราเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเมือง Squid Game เลย นี่นะคะ อย่างแรกเราก็จะ มานี้อันนี้ได้ อันข้างหน้าใช่ไหม ไม่ใช่อีกทางเฮือ นี่นะ จากนั้น ทางนี้ใช่ไหม มันดูไม่ได้อะทุกคน อันนี้หรอ ไม่ใช่ เดินไปดิ่วๆ ธรรมดาธรรมดาเลย อ้าว แล้วเราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เอานะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ของบ้านหลังใหม่นะ ขอว่าไปหน้าบ้านก่อนนะคะทุกคน เราจะมาบ้านหลังนี้เรายัง ตอนนั้นที่เป็นกวางที่ เรายังให้ดูไม่สำเร็จนะคะทุกคน ก็ไปทางเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็กดเข่ากวางหนึ่งรอบ แล้วเราก็ไปทางนี้นะคะ ทางนี้เลย ประตูก็จะเปิดจากทางนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็ให้กดหนึ่งที แล้วเราก็เปิด ใช่ไหม ไม่ใช่สิ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นกล้องปริศนานั่นเอง แล้วก็ขอ ปิดเก็บเหมือนเดิมก่อนนะ โอเคเหมือนเดิม เอาล่ะทุกคน ถัดไปก็โอ๊ยไปผิดทางนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้ของตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ถัดไปเราจะไปที่โบสถ์ เพราะว่าที่เราจะไปที่โบสถ์กัน ก็โบสถ์นี้เลยค่ะ บางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะคะ พอเข้ามาถึง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็เดินไปที่ดอกไม้นะคะ แล้วเราก็กด แล้วประตูลับก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ลงไปเลย ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นให้เรากดบวกของเพิ่ม แล้วก็เอาอันนี้เลย จากนั้นก็ จะเห็นช่องข้างบนใช่ไหมคะ เราก็กดขึ้นไปเลย ชึบ เดินเลยนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเข้ามา แล้วเราก็จะเห็นว่าบนโต๊ะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ และให้เรากดอันนี้ เราจะเห็นว่าแผนที่มันจะเป็นแผนที่ของไลโทเปียนะคะ มันก็จะมาบอกว่าเนี่ยไลโทเปียมันจะแบบประมาณสร้างเมืองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไร จะเป็นแบบนี้เหรอ เอ๊ะ หรือเป็นแบบนี้ โอ้ ตายแล้วทุกคน เอ้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ หรือไปไหน อันนี้ก็ต้องไขปริศนาไปนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกนี้คืออะไร โว้ เอ๊ะ ทุกคน เป็นหนังสือเฉยๆ อะไรเมื่อกี้ตาฝาดหรือเปล่า อ๋อพี่ตาฝาด เอาล่ะนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่น้ำตกกันเลย ก็จะได้ปลดล็อก สิ่งใหม่ ที่มันเพิ่งมาใหม่เองนะ ก็คือตัวนี้เลย นี่เลย เป็นน้องแมวเหมียว น่ารักน่ารักนะคะ อนิเมะอนิเมะหน่อย ก็ กลับบ้านก่อนนะ ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยล่ะค่ะ ก็บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บทุกคนเลยนะ บ๊ายบาย